สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยถึงการนะครับ เพาะผักบุ้งเอาไว้ทานเองนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ นะครับ แล้วปลอดสารแบบนี้นะครับ ไม่กี่วันเราก็ได้กินแล้วนะครับ นี่ครับ ผักบุ้งกระมังนะครับ ที่มันแตกๆนะครับ หรือว่าไม่ได้ใช้แล้วกระมังเก่าๆนะครับ ให้มีรูระบายด้านล่างนะครับ มีรูน้ำออกนะครับ เนี่ยผักบุ้ง ผักบุ้งนะครับ เป็นผักบุ้งแก้วนะครับ ผักบุ้งแก้วนะครับ เนี่ยเป็นผักบุ้งแก้วเราหาเมล็ดพันธุ์ก็หาง่ายครับ สั่งซื้อก็ได้นะครับ ตามเพจนะครับ เนี่ยผมสั่งซื้อมา บางท่านนะครับ เนี่ยที่แคบๆนะครับกระมังเนี่ยกระมังเดียวนะครับ หรือสองกระมังก็ได้วางไว้หลังบ้านที่แดดถึงแบบผมอย่างนี้นะ ท่านก็ได้กินแล้วครับ ไม่กี่วันเองนะครับโอ้โหถ้ากระมังนึงเนี่ยผัดได้จานใหญ่ๆเลยนะครับ นะนี่ผักบุ้งแก้วผมก็ปลูกไว้ทานเองนะครับ นะครับ วิธีนะครับ วิธีการปลูกนะครับ ไม่ไม่ไม่ยากเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยกระมังผมเนี่ยมันแตกเห็นไหมครับเนี่ยกระมังแตกผมก็เอามาใช้นะครับกระมังแตกทุกใบเลยนะครับ นะครับ ก็ดินนะครับ ดินเพาะเป็นดินก้ามปูนะครับ ผสมให้มันร่วนๆนะครับ ให้มันระบายน้ำได้ดีนะครับ ลงสักครึ่งกระมังนะครับ ลงสักครึ่งกระมังแล้วก็เมล็ดครับที่เตรียมไว้นะครับ ที่เราสั่งซื้อมานะครับ เราเราโรยได้เลยครับ ไม่ต้องเรียงหรอกครับโรยได้เลยนะครับโรยได้เลยนะครับ แล้วก็ ดินก้ามปูที่เราเตรียมร่วนๆอีก ไว้อีกนะครับ คือว่าใส่ครึ่งกระมังแล้วที่เหลือเราเก็บไว้นะครับ พอเราหว่านเมล็ดนะครับเราก็ใส่ดินนะครับ ทับกบไปบางๆนะครับ แค่นั้นเองแล้วก็เราก็รดน้ำนะครับ แล้วเราก็เอาวางไว้กลางแจ้งแบบนี้แหละครับ เนี่ยครับ ผักบุ้งเป็นผักที่มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ ทานบ่อยๆนะครับ ก็ถ้าเราปลูกเองอย่างนี้มันก็จะปลอดสารด้วยนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เร่งเขาเนี่ยครับ ต้นจะอ่อนมาก อย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะถ้าเราถ้าเราจะทานตอนนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็ตัดตัดโคนไปเลยนะครับ ตัดโคนแล้วเราก็ปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยจะอ่อนมากนะครับผัดใส่เต้าเจี้ยวนะครับ มีประโยชน์มากนะครับเนี่ยผักบุ้งอ่อนหวานกรอบอย่างเงี้ยครับ แต่ผมจะปล่อยอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมถึงจะเอาฮะถึงจะตัดนะครับ ง่ายมากครับไม่ได้ใส่เลยเลยนะครับ ปุ๋ยผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมใส่แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเท่านั้นนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนเดิม สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำสิบลิตรนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ผักบุ้งใส่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้ครับ หรือว่าท่านใดอยากจะให้มันพุ่งให้มันงามไวเยอะก็อาทิตย์ละสองหน ก็แล้วแต่สะดวกครับ แต่ผมใช้อาทิตย์ละสองหน ถ้าฝนไม่ตกก็อาทิตย์ละสองหน ถ้าฝนมันตกก็ไม่ไม่ได้ลดนะครับ ก็ก็เลื่อนไปนะครับ ก็เราก็เลื่อนไป เคล็ดลับคือนะครับ หว่านเม็ดใส่ดินร่วนๆนะครับ ดินเพาะ ดินก้ามปูอะไรก็ได้ที่มันร่วนน้ำซึมได้ดีนะครับ แล้วก็หว่านเมล็ด แล้วก็ดินที่เหลืออยู่เราก็กลบเมล็ดนะครับ กลบบางๆนะครับ ไม่ต้องหนา แล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับรดน้ำแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้กลางแจ้งแบบนี้แหละนะครับพอเขาขึ้นมานะครับพอแทงแทงแทงขึ้นมาเราสามารถลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เลยนะครับ ผสมน้ำแล้วลดได้เลยครั้งแรกเขาก็จะพุ่งขึ้นมาดีนะครับ แล้วเราก็ลดทุกอาทิตย์ เนี่ยอย่างนี้ครับแป๊บเดียว พอโรยเมล็ดไปประมาณสี่วันเองครับเขาก็แตกแล้วสี่ถึงห้าวันประมาณนี้แหละครับเขาก็แทงขึ้นมาแล้วครับโรยเมล็ด ผักบุ้งแก้วไปนะครับ เนี่ยมาแนะนำครับท่านใดมีที่น้อยๆใส่กระถางแบบผมก็ได้นะครับนะกระถางก็ได้กระมังแตกๆนี้ก็กำลังขึ้นนะครับกระมังแตกนี้ก็กำลังขึ้นนะครับเนี่ยนะครับก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนำมาฝากท่านที่อยู่แบบทาวน์เฮาส์หรือว่าอันนี้ปลูกในคนบนคอนโดได้นะครับคอนโดสูงๆที่ที่ที่แดดเข้าถึงด้านหลังน่ะท่านปลูกได้เลยนะครับเนี่ยใส่กระมังอย่างเงี้ยผักบุ้งเขาทนร้อนครับต่อให้กระมังร้อนแค่ไหนนะครับ เขาก็อยู่ได้นะครับดินมีแค่ครึ่งเดียวนะครับเนี่ยของผมเนี่ยดินมีแค่ครึ่งเดียวนะครับ นะ แล้วก็เขาทนร้อนได้เราลดน้ำเขานะครับน้ำเนี่ยก็อย่าให้ขาดนะครับ จะเช้าจะเย็นถ้าร้อนจะจัดก็เช้าเย็นนะครับ แดดแดดแรงๆเขาก็ชอบนะครับนี่คอนโดเนี่ยในกรุงเทพนะครับอยู่คอนโดในกรุงเทพเนี่ยปลูกได้เลยนะครับด้านหลังเอาไว้ทานไม่กี่วันเราก็ได้ทานแล้วครับหยอดเมล็ดไปใส่ สี่ห้า วันแล้วก็แทงขึ้นนะครับพอขึ้นสัก สิบห้าวันเราก็ได้ตัดทานแล้วถ้าเราปลูกไว้รันกันไปรันกันไปนี้วันที่ห้าสมมุตินะครับอันนู้นสิบอันนู้นสิบห้าอันนู้นยี่สิบเราจะได้กินรันกันไปอาทิตย์ละครั้งเลยนะครับ อันนี้คือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆทาวน์เฮาส์ก็ดีนะครับทาวน์เฮาส์เนี่ยบางทีเราต่อเติมเต็มหมดแล้วเราก็ปลูกในกระในกระมังเนี้ยวางหน้าบ้านก็ได้วางหลังบ้านก็ได้สักกระมังสองกระมังนะครับเอาไว้ทานนะครับ ถ้าบ้านเดี่ยวมีที่หน่อยก็ ทำสี่ห้ากระมังได้นะครับแต่ผมก็ทำไว้ด้านหลังอีกนะครับนั่น นะครับอันนี้ขนาดมีที่ผมไม่ได้ลงนะครับมันก็ไม่เปลืองแล้วก็ดูแลง่ายครับอยู่ในกระมังนะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนำมาฝากพี่น้องในการเพาะนะครับผักบุ้งเอาไว้ทานเองปลอดสารนะครับ เพาะพืชผักนะครับเอาไว้ทานเองนะครับอร่อยแล้วปลอดสารและปลอดภัยครับชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเป็ดทองพูนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะนำเรื่องราวดีๆมีสาระมาฝากอีกนะครับก็ช่วยกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเออทำแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นด้วยนะครับก็จะได้บุญด้วยนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ